แท้จริงแล้วความหมายของเด็กพิเศษคืออะไร เราจะมีวิธีในการช่วยเหลือเด็กพิเศษได้อย่างไรบ้าง เราจะพบเห็นว่าปัจจุบันนี้การช่วยเหลือเด็กพิเศษจะมี 2 แบบใหญ่ๆ ก็คือ 1. ช่วยเหลือเพราะเข้าใจเห็นคุณค่า และ 2. ช่วยเหลือเพราะสงสาร และ 2 สิ่งนี้แตกต่างกันอย่างไร และสุดท้ายแล้วเราจะมีการช่วยเหลือเด็กพิเศษอย่างเหมาะสมได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วเด็กพิเศษไม่ใช่เด็กวิเศษที่จะมีอภิสิทธิชนเหนือกว่าคนทั่วไป สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเด็กพิเศษกันครับนะ เราเนี่ยพูดเกี่ยวกับเด็กพิเศษกันในช่องของผมเนี่ยเยอะมากแล้วพูดกันมาหลายคลิปมากเลย แต่สุดท้ายเนี่ยเราอาจจะยังไม่เข้าใจถึงนิยามหรือความหมายที่แท้จริงของคำว่าเด็กพิเศษว่าคืออะไรเนาะ เพราะหากเราเข้าใจนิยามของอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้เราเนี่ยปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องและชัดเจน เพราะเรารู้ไงว่าขอบเขตมันคืออะไร แล้วก็เรารู้ความหมายของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจึงจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเด็กพิเศษโดยตรงเลยครับว่ามันคืออะไร ซึ่งหากเราเข้าใจก็จะนำไปสู่การช่วยเหลือที่ถูกต้อง หากเราเข้าใจก็จะนำไปสู่การที่เราจะรู้ว่าเราจะช่วยเหลือเขาอย่างเหมาะสมอย่างไร ให้มันถูกต้องตาม เราเรียกว่าตามบรรทัดฐานหรือตามเกณฑ์ที่ควรจะเป็น ไม่ใช่การช่วยเหลือที่มันมากจนเกินไปเนาะหรือ การช่วยเหลือเด็กพิเศษเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเด็กพิเศษเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ เขาอยากให้เราช่วยแบบไหนกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้กันครับ ก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจคำว่าเด็กพิเศษกันก่อนครับว่ามันคืออะไรเนาะคำว่าเด็กพิเศษเนี่ยก็คือมันเป็นคำพูดคำหนึ่งเนาะที่หมายถึงเด็กกลุ่มหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เพราะฉะนั้นเด็กพิเศษเนี่ยจึงเป็นคำที่เราเรียกได้ว่ามีความหมายที่แท้จริงก็คือคำว่าเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ อันนี้คือคำที่เต็มความหมายของเขาเนาะเด็กพิเศษย่อมาจากคำว่าเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ไม่ใช่เด็กที่ได้สิทธิพิเศษอะไรนะครับนะไม่ใช่อย่างนั้นความหมายไม่ใช่อย่างนั้น บางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าความหมายเป็นแบบนั้น จริง ๆ ไม่ใช่ความหมายคือเด็กที่มีการต้องการได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าเด็กพิเศษ ซึ่ง มันหมายความว่าอย่างไรล่ะ มันหมายความว่าเด็กกลุ่มนี้เขาต้องการกระบวนการต่างๆ ที่เป็นพิเศษมากกว่าคนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการที่ได้รับการเลี้ยงดู การช่วยเหลือ การรักษา การฟื้นฟูบำบัดเนาะ หรือการศึกษาที่ต้องการบางอย่างที่เป็นพิเศษมากกว่าเด็กคนอื่นทั่วๆไป แต่โดยนัยยะของคำว่าเด็กพิเศษเนี่ย เราอาจจะเรียกว่าเด็กพิเศษเด็กพิเศษ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนกลุ่มนี้จะพิเศษแค่เด็กอย่างเดียว เขาต้องได้รับการช่วยเหลือ บางคนก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือไปตลอดทั้งชีวิตก็ได้เนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ บางทีเขาจะมีภาวะบางอย่างที่ติดตัวเขาที่เป็นภาวะทางสมอง หรือภาวะที่เกี่ยวข้องกับทางร่างกาย หรือ ภาวะบางอย่างที่เป็นความพิการบางอย่าง เช่น พิการทางสายตา การมองเห็น หรือว่าพิการทางการได้ยิน กลุ่มนี้ก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือไปตลอดทั้งชีวิต หรืออาจจะเป็นกลุ่มอื่นๆก็ได้ครับ เช่น กลุ่มบกพร่องทางการเรียนรู้ บกพร่องทางสติปัญญา หรือกลุ่มออทิสติก ก็ต้องการความช่วยเหลือไปตลอดทั้งชีวิตเช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเพียงแค่วัยเด็กอย่างเดียว แต่มันครอบคลุมไปถึงวัยรุ่นและวัยที่เป็นวัยผู้ใหญ่ด้วยในตัวเนาะ เพียงแค่ว่าเราอาจจะใช้คำว่าเด็กพิเศษเด็กพิเศษเท่านั้นเองครับนะ ทีนี้เด็กพิเศษเนี่ยผมไม่เจาะลึกแล้วกันเนาะว่า มีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าเราเคยพูดในคลิปอื่นๆไปแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ เราแบบพูดถึงภาพรวมของการเข้าใจเด็กพิเศษกัน ซึ่งเด็กพิเศษเนี่ยอันที่จริงเนี่ยก็พูดยากเพราะว่าเกณฑ์ในแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน อย่างในประเทศไทยเนี่ยเกณฑ์หลักๆก็จะมี2เกณฑ์ก็คือเกณฑ์ของเราเรียกว่าหน่วยงานของพัฒนาความมั่นคงและสังคมของมนุษย์ หรือเราเรียกว่าพม.ครับนะ ก็จะมีความพิการแบ่งออกเป็นทั้งหมด7ประเภทด้วยกันเนาะ แต่ถ้าเกิดหน่วยงานที่เป็นของทางกระทรวงศึกษาธิการ เราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด9ประเภท เห็นไหมว่าเกณฑ์เนี่ยก็จะต่างกันแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับนะ อันนั้นเป็นเรื่องของเกณฑ์ แต่เอาเป็นว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เราก็ถือว่าเขาก็คือเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ของคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่ หรือว่าเป็นเกณฑ์ของหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ เราก็ถือว่าเขาต้องการความช่วยเหลือพิเศษอยู่ดีครับนะ โอเค ทีนี้ผมจะมาพูดเจาะลึกในแต่ละหัวข้อเกี่ยวกับเด็กพิเศษกันในคลิปนี้ครับว่า เป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอเริ่มจาก เรื่องแรกเลยก่อนเลยก็คือเรื่องที่ว่าหลายๆคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กพิเศษครับว่าแท้จริงแล้วเด็กพิเศษเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คืออันที่จริงเนี่ยเราก็เข้าใจกันละว่านิยามของเด็กพิเศษคืออะไรเนาะ นิยามก็คือเด็กที่มีความต้องการช่วยเหลือพิเศษ นี่คือนิยามของเขานะครับ ผมขอพูดเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเด็กพิเศษกันครับนะ คืออย่างนี้ครับนะ คืออันที่จริงแล้วเนี่ย อันเนี้ย มันอาจจะไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับ คำตอบโดยตรงที่ว่าเด็กพิเศษส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือแบบนี้ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดแบบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากการที่ผมเนี่ยอาจจะคลุกคลีกับในวงการเด็กพิเศษระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็เกิดจากที่ตัวเองเนี่ยได้สังเกตเห็นมากกว่า ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคนเราเนี่ยจะมีความเข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กพิเศษในเรื่องนี้ครับ ก็คือเรามักจะเข้าใจว่าเราจะต้องช่วยเหลือเขาโดยการทำแทนเขา ไม่ใช่การช่วยเหลือเขาให้เขาสามารถเข้ามาช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับที่เป็นบรรทัดฐานเดียวกับคนทั่วๆไปเนาะ อธิบายให้เข้าใจแบบนี้แล้วกันนะ คืออย่างนี้ครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยเด็กพิเศษส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้คุณช่วยเหลือเขาเยอะจนเกินไป เท่าที่ผมสังเกตมาส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น เขาไม่ได้ต้องการให้คุณช่วยเหลือเพราะสงสารหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าอาจจะด้วยความที่แบบช่วยเหลือเพราะคุณค่าก็ได้นะครับ แต่เป็นการช่วยเหลือที่เยอะจนเกินไป จนกระทั่งทำให้เขาเนี่ย ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้หรือว่าง่ายๆคือทำแทนเขานั่นเองเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นแต่เขาต้องการให้คุณช่วยเหลือเขาโดยการที่ให้เขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้ด้วยบรรทัดฐานเดียวกับคนทั่วไปทำได้เพียงเท่านั้นเองอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือสมมุติว่าคนทั่วไปอยู่ที่100ค่าระดับ100แล้วกันให้เป็นตัวเลขเข้าใจง่ายๆอยู่ที่ระดับ100เด็กพิเศษอาจจะอยู่ระดับที่80เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือบางอย่างที่มากกว่าคนทั่วไปเนาะเขาอาจจะอยู่ระดับ80สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการให้เราอะพยุงเขาช่วยเหลือเขาขึ้นมาระดับที่100ให้เท่ากับคนทั่วไปเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือเพื่อทำให้คุณเนี่ยไปช่วยเขาในระดับที่130อะไรแบบนั้นนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ผมขออธิบายให้เป็นรูปธรรมเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะก็คืออาจจะยกเหตุการณ์เรื่องของคนบกพร่องในเรื่องของร่างกายอาจจะเป็นคนที่พิการทางขาก็ได้ครับนะคนที่พิการทางขาเนี่ยความที่เขาต้องการความช่วยเหลือพิเศษเขาไม่ได้ต้องการให้คุณเนี่ย ไปเดินแทนเขา เขาอาจจะมีการพิการทางขานะครับเลยทำให้เขาเดินไปหยิบของไม่ได้แต่เขาไม่ได้อยากให้คุณไปเดินหยิบของแทนเขาแต่สิ่งที่เขาต้องการให้คุณช่วยก็คือคุณช่วยฝึกฝนเขาหรือหาอุปกรณ์เสริมให้เขาสามารถเดินไปหยิบของด้วยตัวเองได้เหมือนกับคนทั่วไป เหมือนกับคนทั่วไปด้วยบรรทัดฐานเดียวกันกับคนทั่วไปนี่คือสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ได้ต้องการให้คุณเดินไปหยิบแทนเขาทำให้เขาอะทำแทนให้เขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาทำความเข้าใจกันเนาะในฐานะที่เราก็ถือว่าเป็นสื่อถึงแม้จะเป็นระดับเล็กๆก็ตามแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสื่ออย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันให้เข้าใจตรงกันว่าคนที่เป็นเด็กพิเศษหรือคนพิการนั้นเขาไม่ต้องการให้คุณช่วยเหลือเขาจนมากเกินไปหรือเกินบรรทัดฐานของคนทั่วไปเขาเพียงแค่ต้องการให้คุณช่วยเหลือเขาเพื่อทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนทั่วไปในสังคมเท่านั้นเองครับทีนี้ผมขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กพิเศษครับว่ามีทั้งหมดกี่ประเภทเท่าที่ผมเห็นทั่วๆไปนะครับก็คือจะมีทั้งหมด2ประเภทอันเนี้ยก็จะคล้ายๆกันทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ารายละเอียดของสังคมวัฒนธรรมก็จะต่างกันออกไปแต่ว่าหลักๆก็จะมีด้วยกัน2ประเภทก็คือประเภทแรกก็คือช่วยเหลือเพราะยอมรับเห็นคุณค่าในตัวเขาช่วยเหลือเพราะเข้าใจเขาประเภทที่2ก็คือช่วยเหลือเพราะเห็นใจสงสารเขา จริงๆเนี่ยการช่วยเหลือ2ประเภทนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือแบบใดก็แล้วแต่ถือว่าเป็นความงดงามอย่างหนึ่งทั้งคู่เลยไม่ว่าจะช่วยเหลือเพราะอะไรก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่แบบเราได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกหรือเพื่อนมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความงดงามทั้งคู่แต่ทีนี้มันมีความแตกต่างกันนิดนึงนะความแตกต่างกันนิดนึงก็คือการช่วยเหลือเพราะเข้าใจยอมรับหรือว่าการเห็นคุณค่าเนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่ามันดีกว่ามันย่อมดีกว่าการช่วยเหลือเพราะสงสาร ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นการเห็นคุณค่าในตัวเขาเนาะมันเห็นคุณค่าในสิ่งที่มองว่าโอเคคนที่เป็นเด็กพิเศษก็สามารถทำอะไรได้เหมือนคนทั่วไปเหมือนกันถ้าหากได้รับการช่วยเหลือนะแต่มันก็ต้องมี รายละเอียดของมันนะครับที่แตกต่างกันออกไปมันอาจจะทำได้ไม่เหมือนคนทั่วไปหรอกมันอาจจะยังมีบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดอยู่แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย สิ่งพื้นฐานบางอย่างเขาอาจจะทำได้เหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทด้วยเนาะทีนี้ผมขอพูดลงรายละเอียดเลยกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นประเภทที่ ช่วยเหลือเพราะยอมรับเข้าใจ มันดีอย่างไรเนาะก็คืออย่างนี้ครับคือผมมีความรู้สึกว่าหากเราช่วยเหลือเพราะแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าทัศนคติของเราเนาะ mindset ของเรา เรื่องของการมองโลกของเราความเชื่อของเรามันก็จะดีตามไปด้วยเพราะเรามีพลังบวกในการที่จะเชื่อว่าคนคนหนึ่งสามารถพัฒนาได้ เรามีพลังบวกในการเชื่อว่าเด็กพิเศษก็สามารถพัฒนาได้เหมือนกันเนาะเรามีความเชื่อแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็จะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นการพัฒนาตัวเองในตัวและเป็นคนที่ มีพลังบวกในตัวด้วยเนาะคือถ้าหากว่าเราเชื่อแบบนี้เราก็จะเชื่อมั่นครับว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะพัฒนาเด็กพิเศษให้เขามีความสามารถบางอย่างที่สามารถพัฒนาได้และสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปในส่วนที่สามารถทำได้แบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราช่วยเพราะเห็นคุณค่าคือผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกันว่าผมเคยไปดูงานประเทศหนึ่งมา เขาช่วยเหลือเด็กพิเศษโดยการที่ฝึกให้เด็กพิเศษเนี่ยทำงานให้ได้ผลผลิตที่เหมือนกับคนทั่วไปทำกัน เขาไม่ได้มองว่า เด็กพิเศษคือทำได้เท่านี้ก็โอเคก็บุญแล้วจะให้เด็กพิเศษทำได้เหมือนเด็กทั่วๆไปได้อย่างไรเขาไม่มองอย่างนั้นแต่เขามองว่าหากว่าเด็กพิเศษคนนั้นเนี่ย ต้องการความช่วยเหลืออะไรเขาจะช่วยเต็มที่แต่ผลลัพธ์ที่ทำงานได้ในการผลิตสินค้าได้ก็จะต้องมีคุณภาพแบบเดียวกับที่คนทั่วไปทำได้เช่นเดียวกันแล้วคนที่มาซื้อสินค้านั้นเขาก็ซื้อเพราะเห็นคุณค่าซื้อเพราะต้องการสินค้านั้นไม่ได้ซื้อเพราะ สงสารช่วยๆมันซื้อไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับช่วยๆกันซื้ออะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะอย่างนั้นนะคือช่วยเพราะว่าเขาต้องการสินค้านั้นจริงๆเนาะซึ่งการทำแบบนี้ก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าก็ทำให้ ทุกคนเนี่ย มีพลังบวกเนาะทำให้ตัวของ ผู้ที่เป็นเด็กพิเศษเองก็รู้สึกว่าตัวเองมีความภาคภูมิใจในตัวเองฉันก็ทำอะไรได้เหมือนคนทั่วไปเหมือนกันและเขาก็เกิด self-esteem ที่ดีเช่นเดียวกันเนาะเรา ในฐานะที่เป็นคนดูแลเด็กพิเศษเราก็มีความภาคภูมิใจเหมือนกันสังคมก็มีความภาคภูมิใจเหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะที่ว่าแบบโอ้เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างแตกต่างแบบนี้ครับนะทีนี้ อีกประเภทหนึ่งนะครับการช่วยเหลืออีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทเรื่องที่ว่าการช่วยเหลือเพราะสงสารเห็นใจนะซึ่งการช่วยเหลือแบบนี้ผมมองว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เช่นเดียวกันเพราะว่าการที่เราจะช่วยเหลือเด็กพิเศษได้เพราะเราเห็นใจเขาเนี่ยผมมองว่ามันก็ต้องใช้ความเมตตาใช้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช้ความเห็นอกเห็นใจระดับหนึ่งเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือแบบนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีครับนะก็คือเป็นการช่วยเหลือเพราะว่าด้วยความที่ว่าก็ช่วยเหลือกัน เพื่อนร่วมโลกเนาะต้องการความช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันซึ่งมันก็อาจจะนิดนึงตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราช่วยเหลือเพราะสงสารเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเขาเราก็รู้สึกว่าเอ้ย คนที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ย ด้อยกว่าเราเนาะ คนที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยเวลาผลิตสินค้ามาทีนึงก็อาจจะทำสู้คนทั่วๆไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะซื้อสินค้าเขาช่วยเขาซื้อไปอะไรแบบนี้ช่วยเขาซื้อไปเขาก็คงทำไม่ได้เท่าคนทั่วไปทำหรอกเพราะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษเขาจะทำได้เท่าคนทั่วไปได้ยังไงอะไรแบบนี้เนาะ ซื้อโดยที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของเขาหรือไม่ได้เห็นคุณค่าของสินค้าแต่ซื้อเพราะสงสาร อะไรแบบนี้นะก็ไม่เป็นไรครับนะก็ถือว่าเป็นความ ช่วยเหลือประเภทหนึ่งเหมือนกันเพียงแค่ว่าผมมองว่าการช่วยเหลือแบบนี้มันเป็นการช่วยเหลือระยะสั้นมันเป็นการช่วยเหลือแค่ว่าโอเคช่วยเขาในครั้งนี้แต่มันไม่ได้ช่วยเหลือเขาระยะยาวเพราะอะไรเพราะมันเหมือนกับการให้ปลาเขาโดยที่ไม่สอนให้เขาตกปลาเป็น เข้าใจใช่ไหมครับเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้มันเป็นการที่ ช่วยเหลือ เด็กพิเศษโดยที่ไม่ได้สอนให้เขามีการพัฒนาอะไรจนกระทั่งเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเราสามารถทำอะไรได้เกินขีดความจำกัดของเราได้อยู่แล้วครับนะคือโอเคเรามีขีดจำกัดอยู่ก็จริงแต่ว่าเราสามารถพัฒนาเกินขีดจำกัดณตอนนั้นได้ให้ดีขึ้นได้แบบนี้เนาะอันนี้โดยส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นแล้วก็จากที่ผมฝึกปฏิบัติมาเนี่ยผมว่ามันก็จริงด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพราะเข้าใจนะช่วยเหลือเพราะว่าเห็นคุณค่าหรือจะเป็นการช่วยเหลือเพราะเห็นใจสงสารไม่เป็นไรถือว่าเป็นการช่วยเหลือทั้งคู่แต่สุดท้ายเนี่ยช่วยเหลือเพราะเข้าใจเห็นคุณค่าจะดีกว่าครับนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือระยะยาว ตัวคนช่วยเหลือก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองตัวเด็กก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองเกิด self-esteem ที่ดีเนาะว่าแบบโอ้ตัวฉันนี่แบบสามารถทำอะไรได้ในที่สุดก็ทำอะไรได้เหมือนคนทั่วไปหรือว่าทำอะไรได้แบบเฮ้ยคนทั่วไปก็ยอมรับเราได้ระดับหนึ่งนะสังคมก็เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขนะเกิดการเรียกว่าอยู่เรียกว่าเหมือนกับว่าเป็น inclusive อะครับก็คืออยู่ร่วมกันแล้วก็อันที่จริงเนี่ย เด็กพิเศษมีเยอะนะครับนะบางทีเด็กพิเศษที่เป็นเล็กๆน้อยๆหรือบางกลุ่มเนี่ยมีอาการเพียงแค่บางส่วนเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะอาการเขามีแค่บางด้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเขาเป็นเด็กกลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษเหมือนกันแต่เราอาจจะไม่รู้นะครับแต่จริงๆมีเยอะนะครับในสังคมแอบแฝงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยอยากจะบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าเราสามารถช่วยตรงนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ในระยะยาวเนี่ย ในทางสังคมและในทางของรัฐบาลหรือสวัสดิการก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยเพราะว่าเขาก็จะลดภาระนะครับเราไม่ใช้คำว่าภาระแล้วกันโทษทีครับเราใช้คำว่าลดเรื่องของความช่วยเหลือแล้วกันนะลดความช่วยเหลือเด็กกลุ่มเด็กพิเศษลงไปได้เนาะก็เอาส่วนที่ต้องไปช่วยเหลือเนี่ยไปช่วยส่วนอื่นแทนก็ได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเด็กกลุ่มนี้เขาสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้มากขึ้นเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนตรงส่วนนี้ได้แล้วก็เอางบประมาณหรือว่าเอาอะไรแล้วแต่เนี่ยไปช่วยคนอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยก็เลยอยากฝากบอกเอาไว้เรื่องที่ว่าการที่ต้องการความช่วยเหลือของเด็กพิเศษเนี่ยมีทั้งหมด2ประเภทก็อธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันครับว่าประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันครับก็คือหัวข้อที่ว่าแล้วเราควรจะ ทำอย่างไรล่ะที่เราจะสามารถช่วยเหลือเด็กพิเศษได้อย่างพอดีที่มันไม่ใช่การช่วยเหลือที่มากจนเกินไปหรือโอเวอร์กันเกินไปเนาะคือเด็กพิเศษเนี่ยก็คือเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษไม่ใช่เด็กวิเศษที่มีอภิสิทธิ์ชนเหนือกว่าคนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรดีล่ะเราจะใช้อะไรเป็นไม้บรรทัดว่าอันนี้คือการช่วยเหลือที่พอดีกับคนทั่วไป ในสังคมหรือพอดีกับอะไรที่มันแบบไม่โอเวอร์จนเกินไปหรือเป็นการช่วยเหลือที่มากจนเกินไปจนกระทั่งทำให้หลายๆคนเนี่ยมองและเข้าใจผิดว่าเอ้ยเอาความเป็นเด็กพิเศษมาใช้อภิสิทธิ์ชนเหนือคนทั่วไปหรือเอาความเป็นเด็กพิเศษเนี่ยมาใช้ในการกระทำผิดโดยที่ไม่ต้องรับโทษเอามาเป็นข้ออ้างอะไรแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดเพราะแบบนั้นไปเพราะด้วยความที่ว่าเราเข้าใจความหมายของคำว่าเด็กพิเศษกันพลาดไปเนาะ อันที่จริงแล้วเนี่ย ไม้บรรทัดที่จะเอามาใช้ได้เนี่ย ในการที่จะ ใช้ในการช่วยเหลือเด็กพิเศษนะอย่างตามนิยามของมันเนี่ยก็คือ บรรทัดฐานทางสังคมครับ บรรทัดฐานทางสังคมคือไม้บรรทัดตัวนั้นในการที่เราจะเอามาใช้ในการช่วยเหลือเด็กพิเศษอย่างพอดี อธิบายง่ายๆก็คือ อย่างที่ผมพูดไปเป็นตัวเลขเนาะว่าสมมติค่ามาตรฐานของบรรทัดฐานคนเนี่ยอยู่ที่100เด็กพิเศษอาจจะอยู่ระดับ80คนทั่วไปอาจจะระดับ100สิ่งที่เราจะช่วยเหลือเขาคือเราพยุงเขาโดยการช่วยเหลือเขาขึ้นมาอยู่ที่ระดับ100เท่ากันไม่ใช่การดันเขาขึ้นไปอยู่ระดับที่130แบบนั้นไม่ใช่เนาะทีนี้ ผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่า สมมุตินะครับว่าเด็กพิเศษทำอะไรผิด หากเขารู้ตัวแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดหรือว่าเราช่วยเหลือเขาจนกระทั่งเขาอยู่ในบรรทัดฐานตามเกณฑ์ของสังคมแล้วแต่เขายังมีเจตนาที่จะทำผิดหรือตั้งใจที่จะทำผิดอีกคือถ้าทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยไม่มีใครว่านะครับแต่ถ้าเขารู้แล้วเข้าใจแล้วว่าบรรทัดฐานทางสังคมคืออะไรแต่เขายังตั้งใจทำผิดอีกอันนี้ผมว่าเขาก็ต้องได้รับโทษเหมือนกันนะเขาก็ต้องได้รับโทษแบบเดียวกันกับที่คนทั่วไปในสังคมรับโทษเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาหรือเรียนรู้จากบทลงโทษที่เขาควรจะต้องโดนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเด็กพิเศษแล้วแบบโอ้โหพอเป็นเด็กพิเศษปุ๊บไม่ต้องรับโทษเหมือนกับคนทั่วไปในสังคมรับผมว่าไม่ใช่นะครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะสมมุติว่าเป็นเด็กกลุ่มสมาธิสั้นอย่างเงี้ยเด็กสมาธิสั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์เนาะอาจจะมีเรื่องของการไม่อยู่นิ่งเรื่องของเหม่อลอยแล้วก็หุนหันพลันแล่นใจร้อน เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้โดยการที่ทำให้อารมณ์ของเขาเนี่ยกลับมาอยู่ใกล้เคียงกับคนทั่วไปหรือใกล้เคียงกับบรรทัดฐานของคนทั่วไปใกล้เคียงกับเกณฑ์ปกติคนทั่วไปครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการความช่วยเหลือหรือช่วยเหลือเขาเนาะหากว่าเขามีอารมณ์ที่รุนแรงกว่าคนทั่วไป โดยที่เขาไม่รู้ตัวหรือเขาคุมไม่ได้อันนี้ยังพอเข้าใจกันได้แต่เราต้องช่วยเขาให้เขากลับมาแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในเกณฑ์คนทั่วไปแล้วเขาคุมตัวเองได้แล้วแต่เขายังจงใจทำอะไรบางอย่างที่มัน เป็นการทำอะไรที่มันเป็นทางที่ไม่ดีในทางอารมณ์นะครับนะหรืออาจจะมีอารมณ์ที่ไม่ดีหรืออาจจะทำอารมณ์อะไรแล้วแต่ที่มันเดือดร้อนคนอื่นเขาอันนี้เขาก็ต้องได้รับโทษเหมือนกันเพราะว่าถือว่าเขาสามารถคุมตัวเองให้เหมือนกับคนทั่วไปได้แล้วเพราะเราฝึกเขาจนเขาคุมตัวเองได้แล้วแต่เขายังจงใจทำเนาะหรือเขาจงใจเอา เรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นสมาธิสั้นเป็นข้ออ้างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้เขาก็ต้องได้รับโทษหรือได้รับบทเรียนแบบที่คนทั่วไปได้รับเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่ากรณีแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกครับนะกรณีที่คนที่เป็นกลุ่มสมาธิสั้นกลุ่มออทิสติกหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเอาความเป็นโรคเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการทำผิดเนี่ยไม่ค่อยเจอหรอกครับนะน้อยนะครับเท่าที่ผมเจอมาไม่ค่อยมีหรอกครับนะส่วนใหญ่จะไม่รู้จริงๆมากกว่าพอรู้เขาก็เปลี่ยนแปลงได้นะแต่นี่อธิบายให้เข้าใจกันหรือยกตัวอย่างง่ายๆก็คือกลุ่มออทิสติกนะครับออทิสติกเนี่ยหรือ Autism Spectrum Disorder นะครับก็อาจจะมีเรื่องของที่ว่ามีความบกพร่องในเรื่องของทักษะสังคมได้อาจจะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคมเขาไม่มี common sense ทางสังคมครับว่าง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเช่นทำอะไรที่เสียมารยาทโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อาจจะทำผิดมารยาทโดยไม่ได้ตั้งใจอันนี้เราก็ต้องบอกเขาเตือนเขาสอนเขาเพราะเขาไม่รู้จริงๆเนาะแต่เมื่อใดก็ตามที่เขารู้แล้วว่าอันนี้คือความผิดมารยาทอันนี้คือการเสียมารยาทแต่เขายังตั้งใจทำยังจงใจทำอีกรู้ทั้งรู้ว่าทำไม่ได้รู้ทั้งรู้ว่าผิดรู้ทั้งรู้ว่าสังคมไม่ยอมรับแต่ก็ยังตั้งใจทำจงใจทำอีกอันนี้เขาต้องได้รับบทลงโทษแบบเดียวกับที่คนอื่นโดนแล้วครับนะสังคมลงโทษเขาอย่างไรเขาก็ต้องโดนแบบนั้นเช่นเดียวกัน คือ จริงอยู่ว่าออทิสติกอาจจะมีอีกภาวะหนึ่งเข้ามาเกี่ยวก็คือความไม่ยืดหยุ่นก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมี egocentrism เนาะหรือว่ามีความเป็นอีโก้ในตัวระดับหนึ่งได้ก็คือแบบจะไม่ค่อยฟังใครใช้แต่ความคิดตัวเองได้ในบางคนเนาะ เข้าใจครับว่ามันอาจจะเป็นภาวะอย่างหนึ่งของเขาแต่ภาวะนั้นน่ะมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะ คือภาวะนั้นเนี่ยก็คือเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจสังคมแต่พอเขารู้ว่าต้องทำยังไงเขาเข้าใจสังคมแล้วเขาเข้าใจแล้วว่าสังคมต้องทำแบบนี้นะเข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคมเข้าใจมารยาทแล้วแต่ความเป็นอีโก้ในตัวเขาเนี่ยก็ยังทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าทำตามความคิดตัวเองอยู่ก็คือทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าฉันก็ยังไม่ทำตามสังคมอยู่ดีเพราะว่าฉันต้องการทำความคิดของตัวเองถ้าเขาเป็นแบบนั้นน่ะเขาก็ต้องได้รับการลงโทษแบบเดียวกับที่สังคมคนอื่นๆต้องโดนอยู่ดีนะครับเพราะบางครั้งการเรียนรู้บางอย่าง ของเด็กกลุ่มออทิสติกก็ต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือเรียนรู้จาก สิ่งที่เขาได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน นะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันถึงแม้จะเป็นความไม่ยืดหยุ่นของเขาเขาก็ต้องเรียนรู้ไปแบบนั้นบางทีการเรียนรู้แบบนี้ก็ทำให้เขายืดหยุ่นมากขึ้นได้ในบางคนก็ทำได้เหมือนกันเช่นเดียวกันครับก็ขอยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าก็พูดมาระดับหนึ่งคิดว่าทุกท่านคงพอจะเข้าใจละเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กพิเศษในวันนี้เราก็พูดโดยภาพรวมไปแล้วตั้งแต่ความหมายนิยามของเด็กพิเศษคืออะไรเนาะประเภทของการช่วยเหลือเด็กพิเศษความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กพิเศษและสุดท้ายเด็กพิเศษต้องไม่ใช่เด็กวิเศษเด็กพิเศษเป็นมนุษย์เหมือนคนทั่วไปเราต้องช่วยเหลือเขาให้เขาขึ้นมาได้หรือทำอะไรได้ใกล้เคียงกับคนทั่วไปในการใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนคนทั่วไปให้มากที่สุดแต่ไม่ใช่ให้เขามีอภิสิทธิ์ชนหรือทำอะไรผิดโดยที่ ตั้งใจแล้วได้อภิสิทธิ์ชนเหนือกว่าคนทั่วไปไม่ใช่ครับเพราะสุดท้ายแล้วเด็กพิเศษต้องไม่ใช่เด็กวิเศษครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ